2ของสาย E ครับ ก็ในรอบ 16 ทีมแล้วครับ เกมในคู่นี้ครับเดินทางมาถึงคู่ที่ 7 แล้วครับ ในวันนี้ครับมีทั้งหมด มุมธงทางด้านขวาแล้ว ขวาลูกนี้ก็ยังไม่ได้ครับบอล หลุดออกมาแล้วขวาอีกทีหนึ่งลูกนี้บอล จากฮุบเสียบเสาไปก็เหินข้ามคานออกไปครับ เลยครับ แล้วสายเหินมาลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ ขึ้นนำไปก่อนแล้วครับ กีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เข้าไปแล้วครับ กีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ออกขึ้นนำไปครับ1-0ครับ ออกมาใหม่ครับทางด้าน ซ้ายของบรรหารเกมเข้ามาครับ สุพรรณบุรี ยกยาวขึ้นมาลูกนี้ได้ขึ้นโขกบอลมันยาวลงมาแล้วเรียบร้อยเลยครับ2-0ครับ เป็น2-0ครับ กีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีครับ มีแต่ ผู้เล่น ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นดีครับ แล้วมุดมาลูกนี้ก็เปิดเข้าในมาเป็นของสุพรรณบุรีได้ลองลูกนี้ก็ เกือบ คอร์เนอร์ก็มาครับของกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ยกยาวขึ้นมาลูกนี้ได้ลองโขกก็ยังชาร์จไม่โดนแล้วขวาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ ประตู ที่ 3ครับ กีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีครับ แล้ว หมุนออกมาใหม่ยังไม่มีครับแล้วจบเกมครับในครึ่งเวลาแรกครับเป็นทางด้านกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีครับออกขึ้นนำบรรหารแจ่มใสวิทยา1อยู่3-0ครับ มาครับ เกมใน ครึ่งเวลาหลังครับเริ่มต้นออกมาใหม่ครับแล้วพลิกขึ้นมาชตพลแปะ 1-2 ชตพลให้มาลูกนี้กดขวาเข้ามาก็ยังไม่ได้ครับเข้าช่องทางการไลฟ์สดด้วยครับเฟซมิกาซ่าฟุตบอลคลับแล้วก็ YouTube MIKASA CHAMPION CUP แล้วลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ ทางเหินมุดลงใต้คานไปเลยครับ ณัฐนันท์ครับ กดลูกนี้ก็ได้ลอง เปิดฟรีคิกลูกนี้เข้าไปครับ มาถึงลูกนี้ได้ลองก็ ยังไม่ได้ครับโอ้โหออกไปเลยครับแล้ว หมดเวลาทำการแข่งขันครับกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีครับเอาชนะ บรรหารแจ่มใสวิทยา 1 ไปได้ครับ4-0ครับทำให้กีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีครับผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายครับ
MIKASA U14 CHAMPION CUP 2026 สนับสนุนโดย